สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง เกมเสี่ยงตาย ตอน Russian Roulette ครับ ผู้ชนะเกมครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้าง หน้ากากนกโรบินได้ถามกับลูกน้อง หน้ากากนกฟินิกซ์ได้ออกมา และเดินไปหาเจ้านายของเขา ผู้ชนะยังไม่แตะเงินเลยแม้แต่บาทเดียว และเขายังพยายามไปแจ้งตำรวจอีกด้วยค่ะ จับตาดูเขาไว้ กลับไปพักได้ละ เรียกซีเมิร์กมาด้วย หน้ากากนกโรบินได้กล่าวกับลูกน้อง ได้ค่ะหัวหน้า หน้ากากนกฟินิกซ์ตอบรับ หลังจากนั้น หน้ากากนกซีเมิร์กก็ได้เข้ามา มีอะไรให้รับใช้ครับท่าน ซีเมิร์ก มันถึงตาของนายแล้วแหละ ทำให้ดีด้วยล่ะ หน้ากากนกโรบินได้กล่าว ครับท่าน ผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ซีเมิร์กพูดพร้อมกับเดินออกไป นิ้ง หญิงสาววัย36 ปี เธอทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม ตอนนี้ธุรกิจของเธอเข้าสู่จุดวิกฤต เนื่องจากเศรษฐกิจช่วงนี้ย่ำแย่มากๆ เธอจะเป็นต้องจำนองที่เพื่อมาจุนเจือธุรกิจ แต่มันก็ยังไม่พอ ตอนนี้เธอมืดแปดด้านไปหมดแล้ว เธอไปนั่งดื่มที่บาร์เบียร์เพื่อให้ลืมเรื่องเครียด แต่ความเมาก็ไม่ได้ช่วยให้เธอลืมเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่น้อย เธอได้เรียกแท็กซี่เพื่อที่จะกลับบ้าน เธอได้ขึ้นไปนั่งบนรถ หลังจากนั้นเธอก็ได้ชมวิวของถนนกรุงเทพในยามค่ำคืน แสงสีทำให้เธอลืมทุกอย่างไปชั่วขณะ แต่เธอก็ถูกขัดจังหวะโดยคนขับแท็กซี่ คุณผู้หญิงครับ เรียกฉันเหรอ ไม่มีอารมณ์จะคุยด้วยหรอกนะ เธอพูดพร้อมเบือนหน้าหนี ผมมีข้อเสนอที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะครับ ชายคนนั้นพูดกับนิ้ง พอดีช่วงนี้ไม่ได้อยากเป็นเจ้าภาพงานกฐิน ต้องขอโทษด้วยนะ นิ้งตอบ ไม่ใช่ครับ ขอแค่คุณผู้หญิงมาเล่นเกมกับเราแค่1 วันเท่านั้น เรามีค่าตอบแทนได้ถึง10 ล้านเลยนะครับสำหรับผู้ชนะ ชายคนนั้นพูดกับนิ้ง ฮะ พูดใหม่อีกทีสิ นิ้งส่างเมาทันที ฟังไม่ผิดหรอกครับ10 ล้านบาทจริงๆ เขากล่าวกับเธอ เกมอะไร เกมออนไลน์เหรอ นี่ไม่ได้ไปหลอกให้ค้ามนุษย์ใช่ไหม นิ้งถามชายคนนั้น ไม่ใช่แน่นอนครับ ส่วนรายละเอียดของเกมเราปิดเป็นความลับ ชายคนนั้นบอก สนใจต้องทำยังไงบ้าง นิ้งตอบอย่างไม่ลังเล คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ เขาถามเธอ ชื่อนิ้ง แล้วมันต้องเซ็นสัญญาอะไรไหม เธอล้วงหาปากกาในกระเป๋า เมื่อเงยหน้าขึ้นมา เธอโดนชายคนนั้นพ่นควันบางอย่างใส่ โดยที่ชายคนนั้นใส่หน้ากากกันแก๊สอยู่ นี่แกจะทำอะไร เธอพยายามจะเปิดประตูรถ แต่มันก็ล็อกไว้ แล้วเธอก็ได้สลบไป เธอได้ตื่นขึ้นมาในห้องที่มีคนอยู่ในห้องอีก5 คน ทุกคนถูกเปลี่ยนชุดเป็นสีขาว บนตัวเธอมีหมายเลข 02 ในขณะที่นิ้งกำลังงงว่าที่นี่มันที่ไหน ก็มีเสียงดังมาจากลำโพง สวัสดีครับผู้เล่นทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเกมนะครับ มีท่านใดประสงค์ที่จะไม่เล่นไหมครับ ที่นี่มันที่ไหน แล้วแกเป็นใคร มีชายแก่คนหนึ่งในกลุ่มถามไป นี่คือเกมที่ท่านสมัครมาเล่นยังไงล่ะครับ จำไม่ได้หรอ เสียงนั้นตอบกลับมา ผมขอถามอีกครั้ง มีใครที่จะสละสิทธิ์ไหมครับ ทุกคนนิ่งเงียบ งั้นในเมื่อทุกคนตกลงที่จะเล่น เราจะบอกกฎให้ทุกคนได้ทราบ Russian roulette กฎข้อที่ 1 เรามีปืนลูกโม่6กระบอกตามจำนวนผู้เล่น ทุกกระบอกจะใส่กระสุนไว้เพียง1นัด แต่จะไม่บอกว่าใส่ไว้ในนัดที่เท่าไหร่ ข้อที่ 2 ในแต่ละรอบ เราจะใช้ปืนเพียง1กระบอกเท่านั้นในการเล่น ข้อที่ 3 เราจะเลือกผู้เล่นที่จะโดนยิงตามลำดับด้วยการสุ่ม ข้อที่ 4 ผู้เล่นที่โดนเลือกจะต้องถูกยิง ถ้าในนั้นมันไม่มีกระสุน ผู้เล่นคนนั้นจะผ่านเข้ารอบต่อไป แต่ถ้าในนั้นมีกระสุน ผู้เล่นจะถูกกำจัดทันที ข้อที่ 5 เราจะสุ่มผู้เล่นโดยใช้การหมุนวงล้อ ถ้าอยู่ตรงกลางระหว่างเส้น เราจะให้ผู้เล่นเป่ายิงฉุบเพื่อการตัดสิน ฟังดูน่าสนใจนี่ มาเล่นกันเลยดีกว่า ชายคนหนึ่งพูดออกมา หลังจากนั้นก็มีผู้คุมที่ใส่หน้ากากนกอีแร้ง เดินเข้ามาพร้อมกับอุปกรณ์ในการเล่นเกม และปืน MP5K ที่อยู่ในมือ เขาให้เรานั่งเป็นแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง ในขณะที่พวกนั้นกำลังเตรียมอุปกรณ์ ผู้คุมคนหนึ่งก็ได้เริ่มหมุนกงล้อ คนที่โดนคนแรกคือชายแก่หมายเลข01ตามมาด้วยวัยรุ่นชายหมายเลข05ต่อมาเป็นหญิงสาวหมายเลข06และก็มาเป็นนิ้งหมายเลข02แต่ในการหมุนครั้งสุดท้าย มันไปอยู่ระหว่าง03และ04ทั้งคู่ต้องมาเป่ายิงฉุบเพื่อตัดสิน ปรากฏว่า04เป็นคนแพ้ เลยต้องเล่นก่อน และปิดท้ายด้วย03เขาได้เล็งปืนไปที่หมายเลข01ไม่มีกระสุน ต่อมาได้เล็งปืนมาที่05และเล็งไปที่06เสียงปืนดังจนนิ้งหูดับ หลังจากสิ้นเสียง ทุกคนหันไปดูที่ผู้หญิงคนนั้น เธอได้ล้มฟุบไปพร้อมกับเลือดที่กระจายไปทั่ว และรอยกระสุนที่ฝังหัวของเธอ ทุกคนต่างตะโกนด้วยความตกใจ ทั้งหมดถอยกลูไปที่มุมห้องรวมถึงนิ้งด้วย นี่มันบ้าไปแล้ว นี่เล่นกันถึงตายเลยเหรอ ชายแก่ได้พูดออกมา กรุณากลับมานั่งที่เดิมด้วยครับ เรากำลังจะเริ่มรอบที่สอง ชายใส่หน้ากากได้พูดออกมา ใครจะไปเล่นเกมบ้าๆแบบนี้ พวกแกเป็นใครกันแน่ นิ้งได้ตะโกนพูดออกมา ชายใส่หน้ากากได้ถือปืน MP5K รัวกระสุนซ้ำไปที่ศพ ทุกคนรีบกระเสือกกระสนกลับไปที่เดิม มันจึงได้หยุดยิง มันหยิบปืนกระบอกที่สองขึ้นมาและเล็งไปที่01เขาสั่นกลัวอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้มันได้เล็งมาที่05ไม่มีกระสุน ตอนนี้มันได้เล็งปืนมาที่นิ้ง เธอหลับตาและกลัวจนตัวสั่น ต่อมาก็เล็งที่04เขาแสดงสีหน้าเครียดอย่างเห็นได้ชัด รวมถึง03ก็ด้วย <sighs> กูรอดวะ04ได้พูดออกมาด้วยความดีใจ03เห็นดังนั้นจึงจะลุกไปแย่งปืนของผู้คุม แต่ก็โดนยิงสวนจนนอนแน่นิ่งไป และยิงซ้ำด้วยปืน MP5K นิ้งไม่อยากเล่นต่อแล้ว เธออยากออกไปจากที่นี่ด้วยซ้ำ แต่การเล่นรอบที่3ก็ได้เริ่มขึ้น01รอดตายอีกตามเคย 05ลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้น นิ้งทนไม่ไหวจึงพูดออกไปว่า ขอร้องเถอะ ฉันไม่ไหวแล้วขอร้อง พอเถอะนะ นิ้งเริ่มน้ำตาไหล ไม่ได้ครับ เมื่อเริ่มเกมแล้วไม่สามารถยกเลิกกลางคันได้ เว้นแต่ ชายคนนั้นได้เอาปืน MP5K มาจ่อที่หัวของนิ้ง ก็ได้ ฉันยอมเล่นต่อก็ได้ นิ้งปาดน้ำตา เมื่อเริ่มเกมรอบที่4 01ก็รอดตายอีกตามเคย ต่อมาได้เล็งปืนมาที่นิ้ง เธอพึมพำบทสวด ที่เธอพอจะนึกได้ด้วยความกลัว เห็นแบบนั้น 04จึงได้อ้อนวอนว่า ขอร้องเถอะนะ ปล่อยผมไปเถอะ ผมยังมีครอบครัวต้องดูแล ถ้าลูกขาดผมไป ลูกผมจะลำบาก ผมสัญญาว่าผมจะไม่พูดเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด ได้ ออกไปทางประตูนั้นซะ ชายใส่หน้ากากชี้ไปทางประตู ผู้ชายคนนั้นวิ่งไปที่ประตู ทันทีที่เขาเดินผ่านประตู เขาโดนเลเซอร์ตัดผ่านลำตัวทันที ร่างกายของชายผู้นั้น เละเป็นชิ้นๆ นิ้งที่เห็น รู้สึกผะอืดผะอมจนอ้วกออกมา คิดว่าจะได้ออกไปจากที่นี่ง่ายๆหรอ โง่เสียจริงๆชายใส่หน้ากากพูดออกมา เกมรอบสุดท้ายกำลังจะเริ่มแล้ว แต่แล้วก็มีเสียงออกมาจากลำโพงอีกครั้ง ผมขอตบมือให้คุณทั้งสองคน พวกคุณโชคดีจริงๆผมอยากให้พวกคุณรอดทั้งคู่นะ แต่นี่คือการแข่งขัน การแข่งขันมันสนแค่คนที่เป็นที่หนึ่งเท่านั้นแหละ เอาเป็นว่าเพื่อความสนุกที่เพิ่มขึ้น ผมจะปรับกฎในการเล่นรอบสุดท้ายนิดหน่อย เราจะให้ผู้เล่นทั้งสองถือปืนแล้วเล็งไปที่ผู้เล่นอีกคน ให้ลั่นไกทีละนัด ตอนเสียงนกหวีดดังขึ้นเท่านั้น ใครฝ่าฝืนจะโดนกำจัดออกจากเกมทันที ผู้ที่รอดจะเป็นฝ่ายชนะ ไอ้หนูเว้ย ลุงขอโทษนะ แต่ลุงต้องเป็นผู้ชนะครั้งนี้ว่ะ ลุง01ได้พูดกับนิ้ง นิ้งได้ยินแบบนั้นจึงหยิบปืนขึ้นมาแล้วจ่อไปที่ลุง01คิดว่าดวงดีคนเดียวหรือไงแก เสียงนกหวีดได้ดังขึ้น ทั้งคู่ได้เหนี่ยวไก นิ้งสะดุ้งเล็กน้อย ยอมเถอะไอ้หนู อย่าพยายามเลย ลุง01ยั่วโมโหนิ้ง จะให้กูทำผิดกฎใช่ไหมล่ะไอ้แก กูไม่โง่หรอกนะ นิ้งคิดในใจ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชายแก่มีสีหน้าวิตกกังวล นิ้งเลยพูดว่า เมื่อกี้ยังโม้อยู่เลยไม่ใช่เหรอ ทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะคะ นิ้งแอบยิ้มเล็กน้อย ไอเด็กเวร นัดต่อไปมึงตายแน่ ลุง01พูดด้วยความโมโห มาถึงนัดที่3ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ทั้งคู่กดดันถึงขั้นขีดสุด แต่นิ้งฉุดคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้ากระสุนมันดันอยู่ในลูกที่ตรงกัน จะทำยังไงล่ะ เพราะอย่างนั้นเธอจึงใจจดใจจ่อ รอเสียงนกหวีดเพื่อที่จะลั่นไกลให้ไวที่สุด นิ้งสะดุ้งโหยง เธอจับไปที่หน้าผากตัวเองและตะโกนลั่น กูยังไม่ตายเว้ย ตายไปซะไอ้แก ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ผู้ชนะหมายเลข02ชายใส่หน้ากากพูดพร้อมกับโปะยาสลบ เธอตื่นขึ้นมาอีกทีหน้าร้านบาร์เหล้า ในมือของเธอมีบัตรเดบิต เธอเดินไปที่ธนาคารใกล้ๆ แล้วสอดบัตรเข้าไป ทำให้เห็นว่าบัญชีที่อยู่ในบัตรเครดิตนั้น แสดงให้เห็นว่าเธอมีเงิน 10 ล้านบาทจริงๆ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Russian Roulette ในซีรีส์ของเกมเสี่ยงตาย ที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พอฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย นึกถึงหนังเรื่อง Squid Game เลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับเพจ Novel of Horror ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้ description เลยนะครับผม และสำหรับใครที่งงนะครับว่า Russian Roulette คืออะไรนะฮะ ก็ Russian Roulette นะครับจะเป็นการที่เอากระสุนเนี่ยใส่เข้าไปในรังเพลิง ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับจะนิยมใช้ปืนลูกโม่ในการเล่น ซึ่งปืนลูกโม่นะครับก็จะมีกระสุนเนี่ยอยู่ทั้ง 6 นัดในรังเพลิง แต่ว่า 1 ใน 6 รังเพลิงนั้นเนี่ยจะมีกระสุนอยู่ 1 นัด และเวลาที่เราเนี่ยใส่กระสุนเข้าไปเนี่ยเราก็จะต้องหมุนรังเพลิงเนี่ยให้มันเหมือนกับเป็นการสุ่มกงล้อ แล้วพอกระสุนมันเข้าไปในรังเพลิงแล้วเนี่ยเราก็จะมีโอกาส 1 ใน 6 ที่จะยิงโดนกระสุนจริง นั่นแหละฮะ เรียกว่า Russian Roulette แนะนำว่าอย่าไปเล่น อย่าไปทำตามเลยนะ มันอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ และก็จะจากกันไปนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันนะครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ